สวัสดีค่ะสำหรับในหัวข้อ 1.8 นะคะ เราได้เรียนกฎของโคไซน์กันไปแล้วสำหรับในวันนี้เราก็จะมาเรียนกฎของไซน์กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็เริ่มเรียนกันเลยค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการเรียนกฎของไซน์นะคะ คือบอกกฎของไซน์และใช้กฎของไซน์ในการแก้ปัญหาได้ค่ะ กฎของไซน์ให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A B และ C ยาว A B และ C หน่วยตามลำดับ จะได้ว่า sin A ส่วนด้วย A เท่ากับ sin B ส่วน B และเท่ากับ sin C ส่วน C ค่ะ เรามาพิสูจน์กฎของไซน์กันนะคะ ให้รูปสามเหลี่ยม ABC ดังที่เห็นในจอภาพนะคะ ให้มุม A ของรูปสามเหลี่ยม ABC ที่กำหนดให้อยู่ในตำแหน่งมาตรฐาน นักเรียนก็จะเห็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา 2 รูป เหมือนกับตอนที่เราพิสูจน์กฎของโคไซน์กันนะคะ ในที่นี้ให้จุด A มีพิกัด 00 และจุด B มีพิกัด C0 ส่วนจุด C มีพิกัด B cos A กับ B sin A เรามาดูต่อกันนะคะ ถ้านักเรียนพิจารณาจากในรูปสามเหลี่ยม ABC นักเรียนจะเห็นได้ว่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC จะหาได้จากสูตรเศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณความยาวของฐาน จากในรูปค่ะ นักเรียนจะสามารถหาความสูงได้โดยพิจารณาความสูงตรงนี้ ถูกต้องไหมคะ ซึ่งณจุดนี้บนแกน y ตรงกับค่า b sin a โดยสังเกตจากพิกัดค่า y ของจุด C นะคะ เราก็จะสามารถแทนค่าความสูงได้ ส่วนความยาวของฐานก็คือ ระยะ AB ที่ยาว C หน่วย ซึ่งนักเรียนก็จะได้ว่าเศษ1ส่วน2คูณ b sin a คูณ 4 และนักเรียนก็จัดรูปเป็นเศษ1ส่วน2 BC sin A ค่ะ จากนั้นนะคะ ในทำนองเดียวกัน ถ้าให้มุม B และมุม C อยู่ในตำแหน่งมาตรฐานบ้าง เราก็จะสามารถพิสูจน์หาได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC รูปเดิมนี้ ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2 CA sin B และเท่ากับเศษ1ส่วน2 AB sin C ตามลำดับค่ะ นั่นก็คือว่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC สามารถที่จะเขียนได้ 3 รูปแบบด้วยกัน คือเศษ1ส่วน2 BC sin A และเท่ากับเศษ1ส่วน2 CA sin B และเท่ากับเศษ1ส่วน2 AB sin C ค่ะ ทีนี้เมื่อเราพิจารณาแล้วเนื่องจาก A B และ C เป็นจำนวนจริงบวก เราสามารถที่จะจัดรูปได้โดยนำค่าคงตัวมาคูณเข้าไปตลอดทั้งสมการนะคะ ในที่นี้ก็เลือกใช้เศษ2ส่วนด้วย A B C คูณเข้าไปทั้ง 3 ค่าของพื้นที่ ก็จะสามารถจัดรูปได้เป็นผลสำเร็จ นั่นคือ sin A ส่วน A เท่ากับ sin B ส่วน B เท่ากับ sin C ส่วน C ซึ่งนี่เองค่ะ คือกฎของ sin ที่เราต้องท่องจำกันไว้ใช้ต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A B และ C ยาว A B และ C หน่วยตามลำดับ ถ้า A เท่ากับ 10 มุม B มีขนาด 42 องศา มุม C มีขนาด 51 องศา ไซน์ 42 องศามีค่าประมาณ 0.6691 และไซน์ 87 องศา มีค่าประมาณ 0.9986 จงหาค่าของ B วิธีทำเราก็มาเริ่มต้นดูที่รูปก่อนนะคะ เราก็มีสามเหลี่ยม ABC ที่มีความยาวด้าน ตรงข้ามมุม ABC เป็นความยาว A B และ C ตามลำดับ ดังที่โจทย์บอก นักเรียนสังเกตว่า เรื่องของมุมเนี่ย ถ้าเป็นมุมภายในสามเหลี่ยม จะมีความสัมพันธ์ที่ว่า มุมภายในทั้ง 3 รวมกันได้ 180 องศาใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องเริ่มที่ขนาดของมุม A มุม B และมุม C รวมกันได้ 180 องศา ทีนี้ เราทราบขนาดของมุม B ว่า 42 องศา และมุม C 51 องศา ตรงนี้นะคะ มุม B 42 องศา และมุม C 51 องศา เราสามารถหาขนาดของมุม A ได้ถูกต้องไหมคะ ด้วยการใช้ความสัมพันธ์ดังกล่าว ก็จะสามารถหาได้ว่ามุม A มีขนาด 180 ลบด้วยผลบวกของขนาดมุม B และมุม C เมื่อแทนค่าเข้าไปจะได้ค่ามุม A ออกมามีขนาด 87 องศา จากนั้น เราดูองค์ประกอบที่โจทย์ให้มา เราจะหาค่าของความยาว B เรามีค่าของขนาดมุม B แล้ว เรามีค่าของความยาวด้าน A หน่วยแล้ว เรามี ค่าของขนาดมุม A แล้ว ซึ่งเราเพิ่งหาได้ 87 องศา นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้เราสามารถหาค่าของ B ได้ โดยใช้กฎใครคะ กฎ ของไซน์ถูกต้องไหมคะ เราก็อ้างอิงจากกฎของไซน์ ไซน์ A ส่วน A เท่ากับไซน์ B ส่วนด้วย B จากนั้นนักเรียนก็แทนค่าสิ่งที่นักเรียนทราบลงไปนะคะ ก็จะได้ว่า ไซน์ 87 องศาส่วนด้วย 10 เท่ากับไซน์ 42 องศาส่วนด้วย B แล้วก็ใช้สมบัติการเท่ากันเพื่อที่จะหาค่าของ B จะได้ว่า B เท่ากับ 10 ไซน์ 42 องศาส่วนด้วยไซน์ 87 องศา จากนั้นนักเรียนพิจารณาค่าที่โจทย์ให้ แทนค่าไซน์ 42 องศา ด้วยค่าประมาณ 0.6691 และแทนค่าไซน์ 87 องศา ด้วยค่าประมาณ 0.9986 นักเรียนก็จะสามารถหาคำตอบได้ว่า B นั้นมีค่าประมาณเป็น 6.7 สำหรับกฎของไซน์ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปเลยนะคะ ให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A B และ C ยาว A B และ C หน่วยตามลำดับ ถ้ามุม A มีขนาด 30 องศา A เท่ากับ 32 และ B เท่ากับ 24 จงหาขนาดของมุม B นักเรียนดูที่ภาพพิจารณาด้วยนะคะ จากโจทย์ค่ะ นักเรียนทราบขนาดของมุม A ทราบค่าของ A ทราบค่าของ B เราต้องการหาขนาดของมุม B เราจะเลือกใช้กฎอะไรดีคะ กฎของไซน์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อเราเลือกกฎของไซน์ก็จะได้ว่า ไซน์ A ส่วน A เท่ากับไซน์ B ส่วน B นักเรียนก็แทนค่าที่นักเรียนทราบลงไปนะคะ ก็จะได้เป็นไซน์ 30 องศาส่วน 32 เท่ากับไซน์ B ส่วน 24 จากนั้นจัดรูปจะได้เป็นไซน์ B เท่ากับ 24 คูณด้วยไซน์ 30 องศา ส่วนด้วย 32 เราทราบค่าไซน์ 30 องศาใช่ไหมคะ ว่ามีค่าเท่ากับ1/2 หรือ 0.5 นักเรียนแทนค่าไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้คำตอบออกมาว่าไซน์ B มีค่าเท่ากับ 0.375 ทีนี้เมื่อไซน์ B มีค่าเท่ากับ 0.375 เนื่องจากไซน์ B เนี่ยมีค่ามากกว่า 0 แสดงว่ามุม B อาจจะเป็นมุมแหลม หรืออาจจะเป็นมุมป้านก็ได้ ถูกต้องไหมคะ อันนี้เป็นความรู้ที่เราต้องทราบมาแล้วนะคะ เราพิจารณาทีละกรณี ถ้ากรณีที่ B เป็นมุมแหลม คือมีค่าอยู่ระหว่าง 0 กับ 90 องศา กรณีนี้ค่า B จะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะพบว่าเราใช้เครื่องคำนวณออกมา arc sin 0.375 มีค่าประมาณ 22 องศา ดังนั้นมุมแหลมที่เราได้คือมุม B ก็จะมีค่าประมาณ 22 องศา เสร็จเป็นกรณีหนึ่งแล้วนะคะ เรามาดูกันต่อในกรณีที่มุม B อาจจะเป็นมุมป้านก็ได้นะคะ การที่มุม B จะเป็นมุมป้านต้องมีค่าอยู่ระหว่าง 90 องศากับ 180 องศา เนื่องจากที่ว่าไซน์ของอัลฟาเท่ากับไซน์ของ 180 องศาลบอัลฟา นั่นคือเราจะได้ว่าไซน์ B เท่ากับไซน์ของ 180 องศาลบด้วย arc sin 0.375 ซึ่งเราหาไว้แล้วถูกต้องไหมคะว่า arc sin 0.375 มีค่าประมาณ 22 องศา ดังนั้นเราจะสามารถหาค่าของมุม B ได้ว่ามีขนาดประมาณ 180 องศาลบด้วย 22 องศา ซึ่งได้ค่ามุม B มาประมาณ 158 องศา ในขณะนี้เรามีมุม B ที่เป็นมุมแหลมประมาณ 22 องศา และมุม B ที่เป็นมุมป้านประมาณ 158 องศา เราจะมาพิจารณากันโดยการให้เหตุผลว่า สามารถใช้มุม B ทั้งสองขนาดได้หรือไม่ในรูปสามเหลี่ยม ABC นะคะ มาดูกันทีละกรณี ในกรณีของมุมแหลมที่ B มีค่าประมาณ 22 องศานั้น ถ้านักเรียนนำมุม A กับมุม B มารวมกัน จะมีค่าของมุม A เท่ากับ 30 องศาถูกต้องไหมคะ รวมกับค่าประมาณมุม B ได้เป็น A กับ B รวมกันประมาณ 52 องศา ซึ่งมีค่าน้อยกว่า 180 องศา แสดงว่ามุม B ที่เป็นมุมแหลมนี้ สามารถที่จะเป็นมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม ABC ได้ แต่เมื่อหันกลับมาพิจารณาค่าของมุม B ที่เป็นมุมป้าน เราจะพบว่า เมื่อนักเรียนนำค่าของมุม B ประมาณ 158 องศา บวกกับมุม A ที่มีค่า 30 องศา จะได้ค่าประมาณเป็น 188 องศา เป็นยังไงคะ มีค่ามากกว่า 180 องศา เกิดอะไรขึ้น แสดงว่าไม่สามารถให้ค่ามุม B เป็นมุมป้านได้ เนื่องจากป้านที่มีขนาด 158 องศาในกรณีนี้ทำให้มุม A บวกมุม B 2 มุมก็ยังเกิน 180 แล้ว ขนาดของผลรวมมุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันต้องได้แค่ 180 องศา เราจึงต้องตัดกรณีที่ B จะเป็นมุมป้านในกรณีนี้ทิ้งไปนะคะ จึงเหลือเพียงคำตอบเดียวค่ะ B ของเราจึงต้องเป็นค่าที่มีขนาดประมาณ 22 องศาเท่านั้น ข้อนี้ก็น่าสนใจนะคะ ไม่ยากเกินไปสำหรับสิ่งที่ได้เรียนรู้ในเรื่องกฎของไซน์นี้นะคะ ก็คือบอกกฎของไซน์ได้นะคะ ว่าถ้าให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A B และ C ยาว A B และ C หน่วยตามลำดับแล้ว จะได้ว่า sin A ส่วน A เท่ากับ sin B ส่วน B และเท่ากับ sin C ส่วน C นอกจากนั้นนักเรียนยังสามารถใช้กฎของไซน์ในการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะหาความยาวด้านของสามเหลี่ยม หรือหาขนาดของมุมภายในของสามเหลี่ยม เมื่อโจทย์กำหนดบางสิ่งซึ่งสามารถไปแทนค่าในกฎของไซน์แล้วหาคำตอบที่ต้องการได้นะคะ เหมือนเคยนะคะ เมื่อเรียนทฤษฎีแล้วก็ต้องเรียนปฏิบัตินะคะ เราเรียนกฎของไซน์ไปแล้ว เมื่อนักเรียนทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมา นักเรียนก็ต้องฝึกปฏิบัติเพื่อให้ความรู้นั้นแน่น ดังนั้นครูก็ได้เตรียมแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนด้วยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทำได้สำเร็จนะคะ